สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาวแพ้วจะมาแกงเนื้อกิน นี่ผักของเรารวมทุกอย่างเลยมะเขือถั่ว ไปซื้อเซตมาเนาะแล้วดูพริก เน้นพริก พริกนี่ก็เผ็ดนะสาวแพ้วก็ทุบพริกใส่นะพริกนี่พริกอิตาลีนะพริกใหญ่ไม่มีเพื่อนๆเราก็จะใช้พริกอันนี้เนาะ นี่เนื้อสับนะจะแกงเป็นเนื้อสับเพื่อนๆ แต่ไม่มีใบกะเพราใช้โหระพาแทนนะ เราจะผัดพริกแกงก่อนเดี๋ยวขอเลื่อนไอ้นี่หลบ สาวบ้านแพ้วทอดไข่ไปเพื่อนๆกระทะมันก็เลยเป็นน้ำมันมีอยู่ โอ้ย ดีดดีดดีด ผัดพริกแกงจะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆเขาจะดีดเดี๋ยวเอาน้ำมา คลอเคลียหน่อย น้ำมาคลอเคลียหน่อยนี่สาวแค่เบาปิดไฟไว้นะเนี่ยทอดไข่แล้วกระทะมันร้อน แล้วเดี๋ยวค่อยเปิดไฟเพื่อนๆพริกแกงมันมีเครื่องเทศเยอะมันจะดีดข่าตะไคร้ เปิดไฟแล้ว ข่าตะไคร้มันจะดีดเพื่อนๆ ขนาดเบาไฟไว้แล้วนะเอ้ยดับไฟไว้แล้วนะกระทะใบนี้เขาจะร้อนดีมาก ขอเปิดดูกินหน่อยนะคะ ฉุนทั้งบ้านแต่ไม่เป็นไรหรอกสามีไม่อยู่ สามแพ้อยู่คนเดียวสามแพ้ใส่น้ำมันนิดเดียวเอง ใส่ไม่เยอะ โอ้ยดีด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 เอานะโอ้ยดีดข้างหน้าเข้าตา พวกข่าตะไคร้เขาจะดีดดีมาก มาใส่เนื้อกันเพื่อนๆมันจะได้ไม่ดีดเนาะ แค่ตะหลิววันนี้ผัดไม่มัน ต้องใช้อันนี้ ใช้ไม้ ทำไมเยอะจัง เราคิดว่าไม่เยอะใส่หมดเลยตายตายละตายละ เนื้อเยอะเท่าไหร่ใส่หมด สาวบ้านแพ้วตื่นตั้งแต่เช้า เพื่อนๆเช็ดกระจก ซักผ้าม่านที่ชั้นครัว ห้องครัว เช็ดกระจกซักผ้าม่านห้องครัวสามีเขาจะถ้าอยู่บ้านเขาจะสูบบุหรี่ในครัวนะคะเพื่อน อ้าวไปโดนดับไฟซะอย่างนั้น สาวบ้านแพ้วปรุงนะคะเพื่อนๆน้ำปลาค่ะเดี๋ยวค่อยใส่ผักกัน อันนี้น้ำปลา เช็ดไปเช็ดมาเอาไปโดนเตาดับซะ สาวแพ้วจะแกง จะผัดแบบ เนื้อสับมาใส่ผักกันเพื่อนๆผัดพวกนี้ไม่ต้องลีลาเยอะ ขยุ่มผักใส่ไปเลย งวดนี้ไปได้ถั่วเหี่ยวค่ะถั่วพอง พริกไทยอะไรมีหมดนะเป็นเซตมานะเพื่อนๆ ไปเทเอาเม็ดพริกไทยอยู่ก้นชามเพื่อนๆเสียดาย พริกไทยหายาก <coughs> โอ้ย เขาก็มาพริกไทยนะเซตหนึ่งเขาก็มีพริกไทยมาให้ด้วยนะ มีพริกไทยแล้วก็ มะเขือสักสองอย่างมะเขือม่วงกับมะเขือม่วงนี่มันมะเขือตอแหลเอาไว้กินน้ำพริกอร่อย แล้วก็มีถั่วมีใบมะกรูดมีข่ามีตะไคร้ เขามีมาครบเซตยกเว้นใบกะเพรา กระเจี๊ยบสองกระเจี๊ยบสี่ลูก เนี่ยสามแพ้วผัดหมดเลย เนี่ยมะเขือม่วงสามแพ้วไม่ใส่แล้วก็ใบมะกรูดข่าเขามาให้เซตหนึ่ง สามแพ้วเอาแต่ผัก พริกค่ะเพื่อนๆพริกที่สาวแพ้วบุบไว้ กินรสจัดก็ใส่ไปเลยค่ะ <coughs> ผัดพวกนี้ต้องรสจัดๆหน่อยเนาะ <coughs> สไตล์สาวบ้านแพ้วอะสาวบ้านแพ้วชอบกินยังไงก็ใส่อย่างนั้นอะเพื่อนๆเดี๋ยวเอาน้ำเคลียร์คอหน่อยนะน้ำคอเคลียร์นะ <coughs> ฉุนมากเลยเพื่อนๆใส่พริกอิตาลีลงไปแล้วอะ ดีนะสามีไม่อยู่ แต่ก็ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ น้ำตาลนิดนึงจ้ะ ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวจะใส่ผักเติมน้ำปลานิดนึง เพื่อนๆจ๋า ไฮไลท์นมสดนิดหนึ่ง นมกินกับกาแฟนี่แหละค่ะ <coughs> ใบโหระพาฟุ่มไปเลย ไม่ใช่ใบกะเพราไม่มี มีเท่าไหร่กินเท่านั้นนะคะ เราจะคนใบกับโหระพาให้เขานั่นสักตลบสักหน่อยปิดไฟค่ะ ไม่ใช้กะทินะคะ ใช้เป็นนม ใครที่ดูแลสุขภาพก็งดกะทิเนาะแต่ข้าวก็ยังอดไม่ได้อะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วน่ากินไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวสามจะตักใส่จานสามจะไปกินข้าว <coughs> นั่นค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนนะคะ ฉุนมากมายขอบอกเพื่อนๆ ฉุนฉุน มีบ่นแล้วถ้าอยู่ จะฆ่าฉันเหรอเขาก็บอกงี้ไหม เราก็ทำประมาณว่าเหมือนผัดป่านั่นแหละค่ะเพื่อนๆ แต่เราก็แอบใส่นมสดนิดนึง เห็นไหมสามแพ้ไม่ได้ผัด แฉะนะ ผัดแห้งนิดหน่อย จานใหญ่เลย สาวบ้านแพ้วใช้พริกอิตาลีนะพริกเม็ดใหญ่ที่เนี่ยมันไม่มีหรอกมันหายาก ถ้าเราไม่ไปร้านไทยมันก็ไม่มีใช่ไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวเก็บแป๊บนึง คงเคลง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  นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ใกล้ๆกันเลย นี่ ผัดเนื้อของสาวบ้านแพ้วนะจ๊ะ ผัดเนื้อสับผัดแบบป่าๆแต่ละแอบเหยาะนมสดไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ สาวบ้านแพ้วก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe สาวบ้านแพ้วด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ